สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ เดี๋ยววันนี้เราจะตัดหนานเฉาเว่ย เอาไปทำน้ำหมักไล่แมลง พืชผักขมๆทุกชนิด เอามารวมกัน สามกิโลต่อน้ำตาลทรายแดงหนึ่งกิโล เติมน้ำให้ท่วมๆ แล้วก็เอาหมักทิ้งไว้ สักประมาณหนึ่งเดือน ทุกอย่างเลยพืชผักขมๆ สะเดาอังกาบหนู ฟ้าทลายโจร บอระเพ็ด มีอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นพืชขมๆ เอามาทำน้ำหมักไล่แมลง มันใช้ได้ผลดีนะ ทำให้พืชต้นไม้แข็งแรงด้วย งามมะ หลายคนก็น่าจะรู้ว่าสามารถช่วยลดน้ำตาลในเลือดได้ กินเวลาใบเวลายอดได้ อย่าไปกินอะไรที่มันเยอะแยะแต่แป๊บเป็นลมไปหาข้อมูลเอา มันมีงานวิจัย ก็ไปหาอ่านที่มีงานวิจัยของหน่วยงานรัฐ เนี่ยเอาใบเนี่ยเอาใบเนี่ยเอาใบไปใส่ใส่ต้นไม้ต้นพืชในกระถางที่มีแมลงหวี่ขาวอ่ะ ไม่รู้หายไปไหนหมดเหมือนกัน เดี๋ยวเราก็จะตัด ปลูกได้ก็ต้องดูแลได้ด้วยนะ ตัดให้หมดตัดให้กุดเดี๋ยวเขาจะแตกใหม่ ตัดกิ่งปักชำก็ติดง่ายเนี่ยเหมาะมากที่จะปลูกเอาไว้ ใช้ดูแลพืชผักต่างๆ เนี่ยเอาไว้ดูแลในสวนของเรา ยิ่งปลูกผักแบบปลอดสารอย่างพวกเราด้วยนะ มันจะต้องดูแล ไม่ดูแลก็อดกินอ่ะ ก็ปลอดสารน่ะ ไม่ได้มีสารเคมีที่มันจะฉีดพ่นนะ เออ สิ้นแสงดาวดูวาว เราร้องจากสุมทุม ลุ่มน้ำแม่กลอง พี่จำจากน้องคนงาม แวววูดรถไฟพี่แสนอาลัย สมุทรสงคราม คงละเมอเพ้อพร่ำคิดถึงคนงามที่อยู่แม่กลอง ทำสวนไปด้วยร้องเพลงไปด้วยนะสุขภาพจิตดีดีราชการทหารเรียกใช้ลูกน้ำเค็มโอทัพเรือไทย ฝึกเตรียมเอาไว้คุ้มครอง ร้องถูกไหมจ๊ะ พี่ต้องขอลาจากแล้วแก้วตาลาถิ่นแม่กลอง คงหวนมา หาน้อง คนสวยแม่กลองคอยพี่กลับมา มั่วๆไปแล้วกัน เมื่อ สงกรานต์งานวัดบ้านแหลม เคยเที่ยวชมกับชมแฉลม เมื่อคืนข้างแรมเมษา ส่งน้ำรวมน้อง ปิดทองพระปฏิมา อธิษฐานรักอยู่คู่ฟ้าหวังเกิดมา รวมใจ ฝึกร้องเพลงเรื่อยๆเดี๋ยวก็เก่งเอง นี่ เราอะ เป็นคนชอบร้องเพลง เพราะฉะนั้นเวลาทำสวนลงสวนไปเก็บกวาดใบมงใบไม้ รดน้ำเราก็ร้องเพลง ไอดินกลิ่นฟางยังฟังที่ใจ กลิ่นน้ำค้างลอยมาแต่ไกล หยด บนใบ ยอดยา รวมกลิ่นความหอม ธรรมชาติสร้างมา เสียงคลุยผิว ปลิวลอยมา สุขอุรา เมื่อได้ฟัง เพลงไหนที่เราหัดร้องเราก็จะร้องจบ เทศกาลงานประเพณี เสียงงานวัด เขามีดนตรี ย้อนยุค สนุกเสียงดัง รำวงชาวบ้าน สนานสนุก กันจัง ลูกทุ่ง ไม่สิ้นมนต์ขลัง เสียงเพลงที่ดังไพเราะสนอหู เพราะบอก <laughs> ขวัญเอ๋ย ขวัญจงมา ลูกทุ่งจ๋า ลูกทุ่งยังอยู่ ไม่เคย ไม่เคย มีด้วยเหรอ มีรอคบกล้าไหม ไม่เคยจางหาย ได้ยินได้ฟังได้ดู ลูกทุ่งไทย ยังอยู่ คู่เมืองไทย ตัดให้หมดเลยเดี๋ยวมันก็จะแตกใหม่ เอากิ่งไปปักชำได้ ส่งสำเนียงเสียงร้องบรรเลง ขับกล่อมท่านด้วยเสียงเพลง จากเหนืออีสานกลางใต้ ร่วม อนุรักษ์ บทเพลงลูกทุ่งของไทย ลูกทุ่ง ไม่มี วันตาย ลูกทุ่งไทย ยัง อยู่ จบ ทำไปร้องเพลงไป มีความสุขไปตามประสาในวัยเฒ่าชราอย่างเรา สุขภาพก็ต้องดูแล เพื่อให้ มีชีวิต อยู่ในโลกใบนี้นานขึ้นมาหน่อย แต่ถามว่าพร้อมที่จะจากโลกนี้ไปไหม พร้อมเสมอนะจ๊ะ ไม่มีห่วงอะไรมาก แม่เราก็มี พี่สาวพี่ชายน้องชาย สามารถดูแลแม่ได้ ชมผักกาจำปาจำปี กุหลาบราตรีพยอมอังกาบทั้งกันนิกา ลำดวนนมแมวซ่อนกลิ่นยี่โถชงโคมนทา สายหยุดเฟื่องฟ้า ชบาและสร้อยทอง ตัดแต่งไปเลยกัน จะอม งาม ปูบนปนจันกระเพาะ ผีเสื้อแต่ก็พร้อมเล็บมือนางพุดตานกล้วยไม้ ดาวเรืองอัญชันยี่หุบมะลิวันแลวิไล ชูช่อสวาย เล่า เฮ้ย เล้าหรือเราเราใจในอุทยาน อุ้ยตายแล้ว นะสมอง เริ่มมีปัญหาเลอะเลอะเทอะเทอะแล้วเนี่ย อาการขั้นต้นของอัลไซเมอร์ป่ะ พีพวงชมพู กระดังงาเลื้อยเคียงคู่ ดูสดสวยฉลาม รสสุคน บุญนาคนางแย้ม สารพีที่ถูกใจ เนี่ย กิ่งชะอมเนี่ย เวลาตัดแต่งใบเขาออกหมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวเขาจะแตกยอดอ่อนๆมาให้เรา เอาใบไปทำปุ๋ยหมักได้ อันนี้คืออังกาบหนูเห็นไหม เราก็จะปลูกอังกาบหนู ที่เขาบอกว่ามีสารต้านมะเร็ง ก็ไปดูงานวิจัยด้วย ต้านมะเร็ง หรือไปช่วย ทำให้เซลล์ มะเร็งมันยุบ ก็แล้วแต่ไปดูงานวิจัยของหน่วยงานรัฐ เราก็จะปลูกพวกพืชผักขมๆนี่แหละ เพื่อที่จะเอาไว้ใช้ในสวนของเรา เพราะฉะนั้นคนที่ปลูกผักแบบปลอดสารจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้อง ปลูก พืชผักขมๆไว้ดูแล กำจัดแมลง นะจ๊ะ เอ่อ เห็นพี่ยูไหม พี่ยูเขาจะมีการเปลี่ยนแปลงนู่นนี่นี่นั่นของเขาอะ สังเกตดีๆนะ สังเกตดีๆว่า โพสต์ชุมชนน่ะ มันจะใช่หรือไม่ใช่ให้สังเกตว่ามันมีระยะเวลาด้วย นะ โพสต์ไปที่ชุมชน มันก็จะบอกว่าเหลืออีกกี่ชั่วโมงชั่วโมง ก็จะถูกลบออก หลาย หลายคนรู้แล้ว หลายคนอาจจะยังไม่รู้ เพราะฉะนั้นให้สังเกตดีๆ ที่โพสต์ชุมชน โพสต์อะไรก็แล้วแต่ มันจะจำกัดระยะเวลา ไม่รู้จะโพสต์ทำไม ไม่รู้ ไม่รู้ถ้าเกิดมีจำกัดระยะเวลาก็ไม่อยากโพสต์ที่ชุมชนแล้ว ก็โพสต์ที่ชุมชนมันก็ ไม่ได้สร้างรายได้ให้เรานะ ลงคลิปดีกว่า จริงๆนะ ลงคลิปดีกว่า การที่ เอ่อ จำกัดระยะเวลาในการโพสต์ ก็เหมือนกับไลน์เห็นป่ะ สามสิบ วันก็จะลบออกจากเซิร์ฟเวอร์ คือมันก็จะรกเซิร์ฟเวอร์ไง ก็จะทำให้เซิร์ฟเวอร์มันเบา เซิร์ฟเวอร์ของ ของแพลตฟอร์มมันเบาอ่ะ เข้าใจใช่ป่ะ คือแบบถ้ามันอยู่นาน มันจะหนัก ข้อมูลก็มหาศาลเลยทีเนี้ย ต้องมีการจัดการโดยลบแบบอัตโนมัติ เหมือนเราเก็บข้าวของไว้ในโกดัง เต็มไปหมดเลย เก็บของไว้ในโกดัง ถ้าเราไม่เคลียร์ ถ้าไม่เคลียร์พื้นที่ ไม่เคลียร์ออก เอ้ย นกอะไร ถ้าเราไม่เคลียร์ออก เราก็ไม่สามารถเก็บ เก็บของอะไรใส่เข้าไปได้อีก เพราะมันเต็ม เพราะฉะนั้นแพลตฟอร์มทุกแพลตฟอร์มเขาจะต้อง มีแบบเคลียร์เซิร์ฟเวอร์ ของเขา ที่เราเคยพูดไว้อะ เอ่อ พวกบัญชีที่ไม่มีความเคลื่อนไหว เขาก็จะเคลียร์ เคลียร์บัญชีที่มันไม่มีการเคลื่อนไหว อะไรแบบนี้ บัญชีที่เน่าตาย นอนเน่า นอนเน่า ไม่ได้ ไม่มีการเคลื่อนไหวก็ เคลียร์ออกหมด เพราะว่ามันรกเซิร์ฟเวอร์เขา ตอนนี้เราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าอะไรเปล่า ว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลง เกี่ยวกับรายได้ที่จะแบ่งให้กับพวก partner เอ๊ะ มีคนบอกว่าอะไรนะ เอ๊ะ เรา พูดไปยังที่บอกว่ามีคนเข้ามาคอมเมนต์ บอกว่ามีคนบ่นว่า เนี่ยแสนวิว อะไรนะ แสนวิวได้เงิน หนึ่งพัน บาทเองอะ่ะ แล้วมีคนเข้ามาคอมเมนต์ อันนี้ อันนี้ใน ใน ในเพจ ของอะไรจำไม่ได้ มีคนเข้ามาบอกว่า ได้เงินฟรีๆยังจะมาบ่นอีก เฮ้ย มันไม่ฟรีนะ เราเป็น partner เป็นหุ้นส่วนนะจ๊ะ ถ้าเข้าใจคำว่า partner คือหุ้น หุ้นส่วน มันจะต้องมีการแบ่งรายได้ ถ้าสมมติ ช่องนั้น อัดคลิปทำช่องมาเพื่อเปิดสร้างรายได้ ก็เท่ากับว่าเป็นหุ้นส่วนแล้ว ใช่ไหม เราก็ต้องอัดคลิป มีหน้าที่ทำไร พวกเราที่เป็นหุ้นส่วน มีหน้าที่ทำไร หุ้นส่วนคือต้องทำงาน ทำงานไงนี่ นี่ เป็นหุ้นส่วนก็ต้องทำงานสิ เขาถึงจะได้แบ่งรายได้มาให้เรา คือการอัดคลิปนี่แหละ เพื่อที่จะให้มีโฆษณาลง เพื่อที่จะให้มีสปอนเซอร์ลงมาที่ช่อง แล้วคนที่จะได้ รายได้ก็คือเจ้าของแพลตฟอร์ม แล้วก็สปอนเซอร์สินค้าและบริการ และ แบ่งให้เรา แต่ก่อนที่ partner จะ สามารถเปิดสร้างรายได้ได้ มีรายได้เข้ามา มีเงินเข้าบัญชี ก็ต้องผ่านกฎ หนึ่งพัน sub สี่พัน ชั่วโมง ตามกฎระเบียบข้อบังคับของ YouTube คนใหม่ๆอาจจะยังไม่รู้ แต่คนที่ทำช่องมานานแล้วกับพวกเรารู้ดี ว่ากว่าจะผ่านกฎ หนึ่งพัน ซับ สี่พัน ชั่วโมง หนึ่งพัน ซับง่าย สี่พัน ชั่วโมงยาก มันหืดขึ้นคอ เหรียญบางครั้งมีความรู้สึกว่า คือเหรียญที่พวกเราได้ตอนนี้มันได้จากโฆษณาที่กดข้ามไม่ได้ไง ซึ่งมันก็น้อย แล้วตอนนี้เหรียญมันลดลง คือมันจะมีแบบลดลงแล้วก็เพิ่ม ลดลงแล้วก็เพิ่ม มันเป็นอยู่อย่างเงี้ย คือคนที่เปิดสร้างรายได้เนี่ย เขาก็ต้องการอะไร ต้องการรายได้จากการแบ่งปันของ YouTube แต่ไม่มีใครรู้ว่า YouTube แบ่งให้พวกเรากี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งไม่มีใครรู้ ไม่มีจริงๆ มันใช้ เอ ไอ ตรวจสอบ มันใช้ เอ ไอ คำนวณ เอ ไอ ก็ย่อมาจาก Artificial Intelligence หรือปัญญาประดิษฐ์นั่นเอง ซึ่งตัวนี้ต่อให้มันเก่งแค่ไหน มันจะเก่งกว่ามนุษย์ไม่ได้ เพราะมนุษย์เป็นคนคิด มนุษย์เป็นคนสร้าง ใช่ไหม เพราะฉะนั้นการคำนวณข้อมูลมหาศาลน่ะ มันต้องใช้ เอ ไอ แล้วถ้า เอ ไอ มันไม่ใช่มนุษย์ ข้อผิดพลาดย่อมมีแน่นอน มนุษย์เราถ้าทำงานอะไรที่มันหนักๆหนักๆเยอะๆมันก็เพี้ยนเหมือนกัน ใช่ไหม อย่างช่องหลายๆช่องติดเหลือง เราเคยพูดไปแล้ว ติดเหลืองโดยที่ไม่มีสาเหตุใดๆทั้งสิ้น อัดคลิปไปสมมติเราอัดคลิป อัดคลิปเนี่ย ตัดพืชผักขมๆไปทำน้ำหมักไล่แมลง ติดเหลืองเฉย พอติดเหลืองมันคลิปนั้นก็ไม่ได้เงินไง ไม่ได้เหรียญไง หลายคนเนี่ยอัดคลิปลงไป อัดตามปกติที่เคยทำมา เพราะช่องพวกเราเนี่ยเป็นช่องที่ถ่ายกับมือนะ ถ่ายเองด้วย ไม่ได้เอาคลิปของใครมาลง แล้วก็ถ่ายตามปกติของพวกเราที่เคยทำมาตลอด แล้วอยู่ๆแจกใบเหลือง ไอ้นั่นคืออะไร มันมีอะไรไหมที่บอกบ่งบอกว่ามันผิดกฎน่ะ ฮะ เนื้อหาแบบอะไรเลอะเทอะมากเลยอะ เนื้อหาไม่เหมาะสมที่จะเปิดสร้างรายได้อะไรเงี้ย บางทีอยู่ดีๆถ่ายคลิปปกติบอกติดลิขสิทธิ์ ติดลิขสิทธิ์พ่อง มัน <laughs> ติดยังไงมันติดตรงไหนเนี่ยฮะใครเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ของหนานเฉาเหวยเหรอ ฮะใครเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ของเนี่ย ของต้นชะอมเหรอ นี่มันถ่ายกับมือจะไปติดลิขสิทธิ์ติดเหลืองอะไรเลอะเทอะ เพราะฉะนั้นเราถึงบอกว่าการที่จะใช้ เอ ไอ ตรวจสอบ เอ ไอ ตรวจสอบข้อผิดพลาดก็มี ไม่ใช่ไม่มี เหมือนการคำนวณเหรียญที่ แบ่งปันรายได้ให้กับ พวก partner อย่างพวกเรา มันก็เพี้ยนได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นคนที่จะได้เปรียบ จากการเปิดสร้างรายได้ของช่อง YouTube เนี่ย คือคนที่มีสินค้าและบริการอยู่ในมือ อ่า คนที่ขายของขายสินค้าอะไรแบบนี้ จะได้เปรียบมาก แต่คนที่จะเก็บกินเงินเดือนจาก YouTube อาจจะมีปัญหา คือจะกินเงินเดือน YouTube อย่างเดียวเนี่ย มันก็จะมีปัญหา แต่ แต่ถ้าคิดว่าเป็นเงินสะสมนะ เออสะสม เป็นเหรียญแบบสะสมอ่ะ ก็ไม่ซีเรียส ก็ถ่ายไปด้วยใจรัก เราถนัดอะไรเราก็ทำอันนั้น เรามีความรู้ มีความชำนาญ มีความเชี่ยวชาญอะไรก็แล้วแต่ เราก็ถ่าย ทำคลิปลงแชร์ แบ่งปันประสบการณ์ แบ่งปันความรู้ให้กับ เอ่อ เพื่อนๆ อย่างกลุ่มเราเนี่ยเป็นกลุ่มปลูกผัก เพราะฉะนั้นการที่จะลงคลิปไปเรื่อยๆแบบนี้ ยิ่งลงมาก ยิ่งไม่ต้องทำอะไรหรอก ช่องมันจะลอยตัวไปเตะตาเจอคนที่รักการปลูกมาเจอเราเอง อยากให้ช่องโตเร็ว ถ้าเรามีเพื่อน มีพี่น้องทั้งหมดห้าคน มีห้าเครื่อง มีโทรศัพท์ห้าเครื่อง ทุกคนห้าเครื่องช่วยกันทำงาน ห้าเครื่องนี่หมายถึงว่า ต้องมี Gmail เราแล้วก็มีรหัสของเรา ไปช่วยกันตามซับ ไปช่วยกัน เอ่อ ทักทายคนนู้นคนนี้ ไปช่วยกันดู แล้วเดี๋ยว เขาก็จะเห็นช่องเรา แล้วก็จะกลับมากดติดตาม ห้าคนสมมติเรามีทีมงานห้าคน ช่วยกันทำงานแป๊บเดียวช่องก็โตเร็ว ยอดซับก็พุ่ง แต่ทีนี้ตอนนี้เราก็สงสัยอย่างที่เคยบอกว่า เรื่อง short video Short video เนี่ยเป็นอะไรที่ เอ ไอ มันทำงาน ใช่ไหม อย่างที่บอกอะ ที่เขาบอกว่า ให้พวกเราอะทำ short video ที่เหลือเขาจัดการเอง นะ ที่เหลือจะจัดการเอง ก็นี่ไง เออ ลงไปเถอะ short video เนี่ย เดี๋ยวถ่ายเนี่ย ยอดเนี่ย เนี่ย เดี๋ยวถ่ายยอด ยอดมะเฟืองหวาน ถ่ายคลิปสั้น วนไป ถ่ายไปแล้ว สิบ สิบ คลิป แล้วก็วนมาอีก ถ่ายไปแล้ว ย้อนมา วนอีก เดี๋ยวถ่ายนี่อีก ถ่ายคลิปสั้น นี่ มะนาว อย่างเงี้ย ดอกมะนาว หนานเฉาเว่ย อัด อัดลงไปรัวๆเลย แล้วพี่ยูเขาจะจัดการให้เอง จะเอาลิงก์ของพวกเราไปแปะไว้ตรงนู้นตรงนี้ก็แล้วแต่พี่เขา เรามีหน้าที่ทำตามที่เขาบอก ซึ่งมันก็แปลกดี มันไปตามซับมาให้ แต่ก็ยังไม่รู้ว่า ซับเพิ่มแต่ยอดวิวปกติ หมายความว่าไง ซึ่งเราอ่ะขอเป็นคนที่ชอบสังเกตอยู่แล้ว สังเกตหลายๆอย่าง สังเกตทดลอง ชอบทดลอง ไม่ได้สังเกตอย่างเดียวนะ เราชอบทดลองด้วย เพื่อที่จะให้เห็นกับตา รู้กับตัว ถ้าไปฟัง ฟังกูรูทั้งหลายบอกนู่นนี่นี่นั่นแนะนำนะ เราก็มาทดลองของเราเอง เราถึงได้อัดคลิปสั้นสลับคลิปยาว อัดคลิปสั้นสลับคลิปยาวอยู่เนี่ย ซึ่งมันก็ไปตามซับมา แต่ทีนี้ถ้าเป็นไปได้ ถ้าพี่ยูมันเอาคลิปของพวกเราไปตรงกลุ่มเป้าหมายคือกลุ่มเกษตรกับกลุ่มปลูกผัก เราก็จะเหนื่อยน้อยลง เข้าใจใช่ป่ะ พวกเราจะเหนื่อยน้อยลง มีทางเดียวที่จะทำให้ช่องโตเร็ว คือการขยันลงคลิปเท่านั้นเอง โดยไม่ต้องเสียเงินไปโปรโมทช่องด้วย แล้วก็ทำคลิปที่มีประโยชน์ต่อกลุ่มพวกเรา การปลูก การขยายพันธุ์ การทำน้ำหมัก การดูแล การบำรุงพืชผักต่างๆ ของพวกเรา นี่คือสิ่งที่จะทำให้ช่องพวกเราโตขึ้นเรื่อยๆ อย่างต่อเนื่อง และเราจะได้ทรัพย์ที่มีคุณภาพ ไม่ใช่ทรัพย์แลกทรัพย์ เข้าใจไหม นี่คือสิ่งที่อยากให้กลุ่มปลูกผักกลุ่มเกษตรของพวกเรา ลงคลิปทำคลิปไปแบบรัวๆ แล้วถ้าเราอยากให้ทุกช่องเลย ดูแลช่องตัวเองให้ดีๆ โดยที่ว่างเมื่อไหร่ค่อยแวะไปหาเพื่อนๆ หรือว่างเมื่อไหร่ค่อยแวะมาหาเรา หรือใครที่อยากจะโปรโมทช่องตัวเอง ก็แวะไปหาช่องเพื่อนๆ ทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเรา และหรือไปที่ช่องเจาะกลุ่มปลูกผักกลุ่มเกษตรโดยเฉพาะ นั่นแหละเราจะได้ซับคุณภาพที่ตรงกลุ่มเป้าหมายของพวกเรา สู้ไปด้วยกันนะจ๊ะทุกคน ตราบใดที่สายตาดี สุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ ทำไปเรื่อยๆ เพราะทุกคนย่อมมีวันเกษียณ หนึ่งสมองสองมือทำ มุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลา ท่องไว้ด้วยว่าชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอ ฝากกดติดตามผู้หญิงงามๆที่ชอบทำสวน ลีลาท่าทางกวนกวน ห้าวห้าวหวนหวน ทำสวนทุกวัน ฝากแชร์ฝากไลค์ฝากหัวใจให้กันและกัน จะได้มีแรงสร้างสรรค์ส่งงานทุกวัน เพื่อท่านผู้ชม อีฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา เพื่อนที่ยังเป็นมือใหม่หัดปลูกทำคลิปนะ คนไหนที่ยังไม่ได้ทำคลิปทำช่องทำ ทำตั้งแต่ตอนนี้เลย อย่ามัวดูเราเสียเปลืองเน็ต หาค่าเน็ตมาจ่ายด้วย ทำไปเรื่อยๆขยันขยันเข้า ถึงแม้รายได้แรกๆมันอาจจะน้อย อนาคตข้างหน้าเชื่อว่ามันน่าจะน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีกว่านี้ ที่พี่ยูเขาจะช่วยดันช่องพวกเรา โดยไม่เกี่ยงว่าจะจ่ายเงินโปรโมทช่องหรือเปล่า จ่าย Google Ads หรือเปล่าอะไรเงี้ย เราอยากให้พี่กูเขาเป็นแบบนี้ ฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราด้วยนะจ๊ะทุกๆคน ทุกช่องให้ความรู้นะ ช่องเล็กช่องใหญ่นี่ให้หมดเลยสำหรับมือใหม่หัดปลูก คนที่ยังไม่ได้ทำช่องทำด้วย ลงคลิปไปแบบรัวๆ ไม่ต้องสนใจยอดวิว ลงไปแบบยอดทำแบบเงียบๆก็ได้ แล้วช่องมันจะลอยตัวเองโดยอัตโนมัติ นี่คือเรื่องจริงของธรรมชาติ การทำช่อง การทำแพลตฟอร์ม ลงไปแบบรัวๆ นะจ๊ะ ไปละ งานเยอะ ทำงานต่อ แค่นี้นะ